รายงานประเมินโครงการและกิจกรรมคณะทรัพยากรธรรมชาติ ประกอบการประชุม ประจำเดือนมกราคม 2568 ตามพันธกิจดังนี้ พันธกิจบริการวิชาการและถ่ายทอดเทคโนโลยีสู่สังคม วันที่ 14 มกราคม 2568 คณะทรัพยากรธรรมชาติ นำโดยคณะผู้บริหาร คณาจารย์ และเจ้าหน้าที่ ร่วมให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานวิสาหกิจชุมชนเกษตรธรรมชาตินาว่า โดยมีอดีตสวธานี สุโชดายน และคณะ ในการศึกษาดูงานด้านหวายเม่าราชมงคลสกลนคร และผลิตภัณฑ์เม่าสกลนคร ซึ่งหวายเม่าราชมงคลเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับรางวัลระดับประเทศ อีกทั้งยังส่งเสริมชุมชนให้เกิดรายได้ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำ เพื่อที่จะนำไปสนับสนุนผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชน ในการส่งเสริมการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์สู่สากล ณ คณะทรัพยากรธรรมชาติ มทรอีสาน วิทยาเขตสกลนคร วันที่ 24 มกราคม ถึง 2 กุมภาพันธ์ 2568 คณะทรัพยากรธรรมชาติ นำโดยคณะผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ และนักศึกษา ดำเนินการออกให้บริการวิชาการในงานรวมน้ำใจไทยสกล งานกาชาด ประจำปี 2568 โดยเป็นการจัดกิจกรรมเชิงปฏิบัติการ โดยให้ผู้ที่สนใจในงาน ได้มามีส่วนร่วมกิจกรรมกับทางมหาลัย โดยทางคณะได้นำสาขาทั้งหมด 5 สาขา ในการออกกิจกรรมโดยมีกิจกรรมได้แก่ การผลิตผัก คลอเรลล่า 3F สแน็คสุนัขอารมณ์ดี สครับผิวออร่า คุกกี้ไส้หม่อน ชาใบหม่อน ซึ่งได้รับความสนใจและเข้าร่วมกิจกรรมเป็นอย่างดี ณ ถนนเส้นศูนย์ราชการ จังหวัดสกลนคร วันที่ 27-31 มกราคม 2568 คณะทรัพยากรธรรมชาติ นำโดยคณะผู้บริหาร คณาจารย์ และเจ้าหน้าที่ รวมกับสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานสกลนคร ดำเนินการเปิดอบรมโครงการพัฒนาทักษะแรงงานรองรับนโยบาย หลักสูตรการฝึกยกระดับฝีมือ สาขานักส่งเสริมสุขภาพแบบองค์รวมสปาตะวันตกหัตถบำบัด รุ่น 1 จำนวน 30 ชั่วโมง ให้กับผู้สนใจและผู้ว่างงาน โดยมีนางสาวชนการ บุญราศี ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานสกลนคร เป็นประธานเปิดโครงการ ณ คณะทรัพยากรธรรมชาติ มทรอีสาน วิทยาเขตสกลนคร วันที่ 30-31 มกราคม 2568 คณะทรัพยากรธรรมชาติ นำโดยคณะผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ และนักศึกษา ดำเนินการจัดโครงการแนวทางการเรียนรู้ในรั้วมหาวิทยาลัย โดยเป็นการสานต่อตามการลงนามความร่วมมือทางวิชาการ ในด้านการบริการวิชาการและถ่ายทอดความรู้ ซึ่งทางคณะได้ดำเนินการถ่ายทอดวิชาการในด้านเกษตรศาสตร์ และการแพทย์แผนไทย ให้กับกลุ่มโรงเรียนมัธยมศึกษา ซึ่งกิจกรรมได้รับความร่วมมือจากทางคณะผู้บริหาร คุณครู และนักเรียนจากโรงเรียนคำตักลาดลาดประชาสงเคราะห์ในการเข้าร่วมด้วยดีตลอดจนจบกิจกรรม ณ คณะทรัพยากรธรรมชาติ มทรอีสาน วิทยาเขตสกลนคร พันธกิจทำนุบำรุงศาสนาอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม และรักษาสิ่งแวดล้อม วันที่ 9 มกราคม 2568 คณะทรัพยากรธรรมชาติ นำโดยคณะผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ และนักศึกษา จัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน 9 รูป เนื่องในสุภมงคลสมัยขึ้นปีใหม่ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้บุคลากรทางการศึกษา นักศึกษา และผู้เข้าร่วม ได้ประกอบกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาร่วมกัน และส่งเสริมการอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมทางพระพุทธศาสนา ณ ลานพระนาคปรกกอริมน้ำที่ประดิษฐานองค์พระพุทธพิพัฒน์ราชมงคลสัตนาค คณะทรัพยากรธรรมชาติ มทรอีสาน วิทยาเขตสกลนคร